มื้อเที่ยงของคุณยายวันนี้เป็นบล็อกโคลี่ค่ะ เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เก็บเข้าตู้เย็นเลยค่ะ ไว้ตอนเที่ยงจะได้เย็นๆนะคะ น่ากินมากเลย สีเขียวสวย โอเค Here you go. Two hand, two hand. ยังดูดอยู่ค่ะเหลืออีกหน่อยนึง Let me see. Are you finished? โอเค หมดค่ะ ตอนนี้4โมงกว่าแล้วค่ะ ได้เวลาทำมื้อเย็นกินกันแล้ว เมื่อวานลุงชามาซื้อนี่มาให้เดี๋ยวให้ดูดูดูนี่ ซื้อหมูมา หมูอบ วันนี้ก็เลยมื้อเย็นไม่ต้องทำกับข้าว ก็อุ่นหมูอบแล้วก็ต้มผักนิดหน่อย แล้วก็ข้าวโพดกินมื้อเย็นค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเนื้อนี้ลุงเขาซื้อมาให้เมื่อวานค่ะ เอาเข้าไมโครเวฟเลย เอาสัก3นาทีเนาะใส่น้ำตาลใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะ ให้มันมีรสกลมกล่อมหน่อยนึง เอานี่หน่อยทำให้ผักมีรสชาติค่ะ ใส่น้ำมันไปหน่อยนึงเวลาเอาขึ้นจากหม้อแล้วเขาจะดูน่ากินค่ะ ผักนี่ก็ต้องต้มให้นุ่มนะคะ ไม่นุ่มยายก็ไม่กินข้าวโพดเดือดใช้ได้แล้วค่ะ โอเค วางไว้ตรงนี้แล้ว โอเค วางไว้ตรงนี้ หมูก็เรียบร้อย เอาตรงมันๆออก คุณยายไม่กินมันๆ ต้องลองชิมค่ะว่าเค็มไหมยังไม่เค็มจะได้โรยเกลือ ไม่มีรสชาติเลย ต้องโรยเกลือโรยพริกไทยค่ะ ของยายต้องตักให้พอดีคำแบบนี้ ต่อไปก็ตักข้าวโพด ยายหิวแล้วมายืนรอตรงนี้ ก่อนคนจะกินต้องให้เจ้าเมกาก่อนไม่งั้นเขาจะไปยุ่ง กินได้ เสร็จแล้วค่ะมื้อเย็นอันนี้ของป้า อันนี้ของยาย ไปกินกันจ้ะ วางตรงนี้ ของป้าก็วางตรงนี้ คำใหญ่เลย <laughs> ต้มผักให้ผู้ใหญ่กินต้องนุ่มๆแบบนี้ค่ะ ถึงยอมกิน ผักนุ่มอร่อยค่ะ ข้าวโพดเขาก็จะมีรสออกหวานออกเค็มนิดหน่อยนะคะ คือถ้ากินเปล่าๆก็อร่อยค่ะ แล้วผักเนี่ย จิ้มลงไปก็ตื้บอย่างนี้เลย นุ่มค่ะ นุ่มแล้วก็สีน่ากินนะ แล้วก็มันก็จะมีรสชาติเหมือนกับ อะไรเหมือนกับผักผัดนี่แหละ แต่ว่ามันนุ่มค่ะ แต่ว่าหมูที่อบมาเนี่ย ไม่มีรสชาติเลย มีกลิ่นหอม แต่ว่าไม่มีรสชาติเลย เราก็ต้องมาใส่เกลือใส่พริกไทยเอาเอง แต่พอใส่เข้าไปแล้วก็อร่อยค่ะ หมดเกลี้ยง 2 คน 2 จาน โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย